ยุคนี้คนเท่ๆ cool ๆอย่างเราเลือก INMOTION V10F ใช้ในการเดินทาง จะเจ๋งจะเท่สักแค่ไหน ตามไปดูกันเลย รุ่นนี้ทำความเร็วได้สูงสุด 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และวิ่งได้ไกลถึง 100 กิโลเมตร จะขี่ไปทำงานเลี่ยงรถติด หรือเอาไปออกทริปเที่ยวสั้นๆ ได้สบาย INMOTION V10F รุ่นนี้พกพาเคลื่อนย้ายสะดวก คนแมนๆอย่างผมยกได้ง่าย แถมมีบาร์ลากมาให้ในตัว จะเอาไปขี่ที่ไหนก็ได้ ระบบไฟรอบคัน ทั้งไฟหน้า ไฟหลัง และจัดเต็มด้วยไฟด้านข้าง สามารถปรับสีปรับลูกเล่นได้ ผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือ ใครอยากมาลองเล่น INMOTION V10F ตัวนี้ มาลองเล่นได้ฟรีที่ร้าน Extreme GoPro เรามีทีมงานใจดีคอยให้คำแนะนำพร้อมอุปกรณ์ safety ให้ตลอดการเล่นเลย ส่วนใครอยากได้ส่วนลดโปรโมชั่นราคาพิเศษ รีบกดทักแชทมาได้เลยนะครับ จัดเลย Extreme GoPro